นาโมครับ
สวัสดีค่ะน้องขิงค่ะ วันนี้เราก็จะมากินลูกชุบ เป็ดไส้ไข่เค็มกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมาแกะเรียงกันให้สวยก่อนนะคะ
ช้อนส้อมช้อนส้อมช้อนส้อมหยิบไปหน่อยหยิบไปหน่อยช้อนส้อม
อย่ารีบอะ อุ้ย วางไม่ไต่
วางไม่ได้
เอา
ทำไมอีกอันหนึ่งวางได้
นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้เนาะ เป็ด
เป็ดล้ม
จิ้มหัวเป็ดเลย ไม่ใช่ดิจิ้ม
เดี๋ยว
เอาเป็ดมากาบกาบกาบ
รีบร้อนจริงๆเลยน้องน้ำโมอ่ะ
เอาเป็ดมากาบกาบกาบก่อนนี่
นี่พอเราล้างมือกันแล้วนะคะ จับของกินได้ โอ๊ยทำไมเป็ดมันดูแบบ <laughs> ล้มลุกล้มลุกจัง
เป็ดมันนอนอยู่
ไอ
เป็ดมันตายหมดแล้วก็เลยลบหมดเลยยกเว้นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็ดมันตายหมดเลย
เจ๊กเจ๊กสวัสดีครับครับไม่ใช่เจ๊กเจ๊กครับครับ
พี่สาว
อ่ะ
เลี้ยงลิงมันร้องเจี๊ยกเจี๊ยกแล้วก็เป็ดมันร้องกาบกาบ ว่าเป็ด
กินกันต่อนะคะ นี่นะคะไส้ไข่เค็ม
ยังไม่อัดลีเลย
ไส้ไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มอร่อยมากเลยค่ะ
น้องเป็ดน่ารักมากเลยนะคะ
เขาทำเป็นรูปเป็ดเลยน้ำขิงเคยเห็นแต่รูปจุบที่มันมีรูปพริกรูปผักหรือรูปผลไม้อะไรทุกแบบนี้ค่ะ
เอาไปเล่นกับน้ำได้นะ
เล่นยังไงอ่ะ
มันเล่นไม่ได้มันเป็นของกินนะถ้าจุ่มน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะน้ำจะใช้งานไม่ได้นะ
ก็เอาจุ่มน้ำแล้วมันก็ลอยลอยลอยมันเป็นจริงนะ
มันไม่ลอยมันจมมันน้ำหนักเยอะ
น้ำหนักเยอะแล้ว แม่มันทำจากอะไรอ่ะ
มันทำจาก
ถั่วเหลือง
เกลือเหลืองจะมาบดบดบดกันใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
เขาก็ทำให้มันกดตัวกันแล้วเขาก็เอามาปั้น ให้เป็นรูปเป็ด
ในส่วนปากมันน่าจะเป็นมะเขือเทศนะ
ไม่ใช่เขาก็ทำมาจากถั่วเหมือนกันแค่เขาเอาสี
ตัวแดงตัวแดง
น้ำโมน่ารักไหม จะกินหัวมันแล้วนะ
ชั่วร้ายมากเลย เหมือนคนที่ กินหัวเป็ดไปหลายปีแล้ว เหมือนแม่
สำหรับวันนี้นะคะน้ำขิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้ำขิงนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บัตรเหลือ1 2 3 4 5 5 ตัว